วัดชัยมงคลหรือบ้านหนองปลาค่ะ สวัสดีเซฮายค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาชมวัดชัยมงคล หรือว่าวัดหนองปลานะคะ และนี่ก็เป็นทางไปยังพระธาตุนะคะ ก็คือบรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน ก็คือแบบช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยค่ะ ก็ทางก็จะเป็น อ่า ดินนิดหน่อยนะคะ แต่บรรยากาศก็คือดีมากค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็จะพาชม อ่าไปยังอ่า พระพุทธรูปนะคะ
เรียนบอกเรื่องนี้ลักษณะแบบชำรุว่าอะไรกันเลยต้นไม้เกี่ยวมือน่ะ
และทางด้านข้างนะคะก็จะมีอ่าเป็นป่าชุมชนนะคะทุกคน
อาจิต ตูนบากะ
และนี่ก็คือยังสร้างไม่เสร็จเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ บริเวณพื้นที่ก็จะกว้างมากเลยนะทุกคน ก็คือสามารถมาเที่ยวชมกันได้นะคะในช่วงนี้ ก็ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะไม่มีผู้คนมากมายสักเท่าไหร่นะคะ เพราะจะอยู่ในกลางป่าเลย แถมบรรยากาศดี ธรรมชาติมากเลยนะคะ และนี่คือเดอะแก๊งค่ะ มีน้องจูน น้องพอเจ และน้องจันสุดา น้องเจนะคะ ก็คือนี่คือดิฉันเองค่ะ นี่ไงทุกคน คือพระธาตุนะคะ คือวิวทิวทัศน์คือดีมากเลยทุกคน และนี่คือใครเอ่ย ออเอจ้า และจอดีนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เป็นตอนที่เราไหว้พระกันเสร็จแล้วค่ะ ซึ่งในชุมชนหนองปลานะคะ ก็จะ
วิดีโอ โมแฮมไม่เจอกันนาน ใช่
จ้า นี่คือทางด้านข้างนะคะ นี่เลยที่เคาะระฆังค่ะ ส่วนด้านข้างก็จะมีตามพระพุทธรูปตามวันเกิดนะคะ คือสถานที่ที่วัดกว้างมาก และบริเวณด้านข้างก็คือบรรยากาศก็คือดีมาก ธรรมชาติมากเลยนะคะทุกคน สามารถมาเที่ยวชมกันได้นะ ซึ่งทางขึ้นไป ซึ่งทางขึ้นไปนะคะก็จะมีอยู่สองทางค่ะ ทางที่หนึ่งนะคะเป็นทางร้านค้าบุกัสค่ะ ทางที่สองคือโรงเรียนนั่นเอง สุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องด้วยนะ บ๊ายบาย